สำหรับชาวราศีธนู สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคม ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงชะตาของคุณมีแนวโน้มที่ดีในหลายด้านดังนี้ การงานคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เจ้านาย เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่ลูกค้า ซึ่งจะช่วยเพิ่มยอดขายและส่งเสริมความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีโอกาสได้ขยับขยายตำแหน่ง หรือเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมการทำงานใหม่ๆ ที่นำไปสู่ความสำเร็จ การเงินมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตมากขึ้น รวมถึงการลงทุนในด้านการทำมาหากิน รายได้ยังคงดีและมาจากหลายทาง รวมถึงโชคลาภ แต่ควรใช้จ่ายอย่างพอดีและวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ ความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสพบกับคนที่ใช่ในปีนี้ แต่ควรใช้เวลาในการศึกษานิสัยใจคอกันไปก่อน อย่ารีบร้อนเกินไป ส่วนคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์อยู่ในจุดที่ดี และหากมีความพร้อม การแต่งงานหรือมั่นหมายในปีนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องรหัสศาสตร์ของเราด้วยนะคะ